สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะมาเปิดโลกความลับของเพื่อนสี่ขาที่เราคิดว่ารู้จักดี
ใช่ค่ะ คุณเคยคิดไหมคะว่าพุดเดิ้ลที่ทุกคนคิดว่ามาจากฝรั่งเศส จริง ๆ แล้วมาจากเยอรมันนะคะ
ว้าว นี่แค่เริ่มต้นนะครับ วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักประวัติที่แท้จริงของหมาพันธุ์ดัง 15 สายพันธุ์ ที่คนส่วนใหญ่เข้าใจผิดมาตลอด
เตรียมตัวให้พร้อมนะคะ เพราะบางเรื่องอาจทำให้คุณต้องอุทาน ว้าว เลยทีเดียว
เริ่มจากซูเปอร์สตาร์ของวงการหมาเลยครับ พุดเดิ้ล
คนส่วนใหญ่คิดว่าพุดเดิ้ลมาจากฝรั่งเศสใช่ไหมคะ เพราะมักเห็นในภาพวาดของราชนิกุลฝรั่งเศส
ผิดครับผิด พุดเดิ้ลมาจากเยอรมันต่างหากคำว่าพุดเดิ้ลมาจากภาษาเยอรมันว่า Puderhund
พุดเดิ้ลแปลว่ากระโดดลงน้ำ และ Hund แปลว่าหมา รวมกันคือหมากระโดดน้ำค่ะ
ใช่ครับ เพราะแต่เดิมพุดเดิ้ลถูกเลี้ยงมาเพื่อล่าเป็ดในน้ำ ขนฟูๆของมันช่วยป้องกันน้ำเย็น
ที่น่าสนใจคือทรงผมแปลก ๆ ที่เราเห็นกันจริง ๆ มีประโยชน์นะคะ
ครับ ตัดขนส่วนท้ายและขาให้สั้นเพื่อว่ายน้ำง่าย แต่เก็บขนตรงหน้าอก ข้อต่อและหัวไว้เพื่อป้องกันความหนาว
พุดเดิ้ลเข้ามาในฝรั่งเศสช่วงศตวรรษที่ 16 และกลายเป็นหมาของชนชั้นสูง จนคนลืมไปว่ามาจากเยอรมัน
ปัจจุบันมีพุดเดิ้ล3ขนาดคือ Standard Miniature และ Toy แต่ทุกขนาดมีต้นกำเนิดเดียวกันครับ
ต่อไปคือดาวเด่นจากหนัง 101 ดัลเมเชียนค่ะ
หลายคนคิดว่าดัลเมเชียนเป็นหมาอังกฤษเพราะหนังดิสนีย์ แต่จริงๆ มาจากดัลเมเชีย ซึ่งอยู่ในโครเอเชียครับ
ชื่อก็บอกอยู่แล้วใช่ไหมคะ ดัน เม เชียน มาจากดัลเมเชียนั่นเอง
ประวัติของดัลเมเชียนยาวนานมาก พบภาพวาดในโบสถ์ที่โครเอเชียตั้งแต่ศตวรรษที่ 17 ครับ
แต่เดิมดัลเมเชียนทำงานเป็นหมาวิ่งข้างรถม้านะคะ
ใช่ครับ มีความสามารถพิเศษคือวิ่งได้ไกลและเร็ว วิ่งข้างล้อรถม้าเพื่อป้องกันโจร
นี่คือเหตุผลที่ดัลเมเชียนผูกพันกับสถานีดับเพลิงค่ะ เพราะสมัยก่อนรถดับเพลิงใช้ม้าลาก
ใช่ครับ ลูกดัลเมเชียนเกิดมาตัวขาวล้วน จุดดำจะค่อยๆ ปรากฏเมื่ออายุ 2-3 สัปดาห์ครับ
และรู้ไหมคะว่า 30%ของดัลเมเชียนมีปัญหาหูหนวกข้างเดียวหรือสองข้าง ซึ่งเกี่ยวข้องกับยีนที่ทำให้ขนสีขาว
มาถึงหมาตำรวจชื่อดังครับ เยอรมันเชพเพิร์ด
หลายคนคิดว่าเป็นหมาพันธุ์โบราณ แต่จริงๆ เพิ่งถูกพัฒนาขึ้นในปี 1999 เองค่ะ
ใช่ครับ กัปตันแม็กซ์วอนสตีฟานิชเป็นคนพัฒนาพันธุ์นี้ขึ้น
เขาต้องการหมาเลี้ยงแกะที่สมบูรณ์แบบ ฉลาด แข็งแรง ซื่อสัตย์
หมาตัวแรกที่เขาใช้พัฒนาพันธุ์ชื่อฮอเรนฟอนกราฟราดซึ่งกลายเป็นบรรพบุรุษของเยอรมันเชพเพิร์ดทุกตัวในปัจจุบันครับ
ช่วงสงครามโลกครั้งที่หนึ่งทหารอเมริกันประทับใจในความสามารถของเยอรมันเชพเพิร์ดแต่เพราะเกลียดเยอรมันเลยเปลี่ยนชื่อเป็นอัลเซเชียนตามชื่อแคว้นอัลเซสที่ติดกับเยอรมันค่ะ
จนปี 1977 ถึงเปลี่ยนกลับมาใช้ชื่อเยอรมันเชพเพิร์ดอีกครั้งครับ
ปัจจุบันเยอรมันเชพเพิร์ดเป็นหมาทำงานอันดับหนึ่งของโลก ทั้งตำรวจ ทหาร หมานำทางคนตาบอด
คราวนี้มาถึงหมาหน้าหล่อสายพันธุ์ไซบีเรียนฮัสกี้ค่ะ
หลายคนเข้าใจผิดว่าฮัสกี้เป็นหมาป่าหรือลูกผสมหมาป่า เพราะหน้าตาคล้ายกัน
ความจริงคือฮัสกี้ถูกพัฒนาโดยชาวชุกชีในไซบีเรียมานานกว่า 3,000 ปีแล้วค่ะ
ชาวชุกชี่เลี้ยงฮัสกี้เพื่อลากเลื่อนหิมะ โดยเรียกเฉพาะหมาที่อดทน วิ่งไกล กินน้อย
ฮัสกี้มีความสามารถพิเศษคือปรับอัตราการเผาผลาญในร่างกายได้
ครับ ขณะพักจะเผาผลาญต่ำเพื่อประหยัดพลังงาน แต่พอวิ่งจะเผาผลาญสูงขึ้นทันที
ฮัสกี้โด่งดังในอเมริกาหลังเหตุการณ์ Great Race of Mercy ปี 1925
เมื่อทีมสุนัขลากเลื่อนนำโดยเบลโตและโทโก้ วิ่งฝ่าพายุหิมะ 674 ไมล์ เพื่อส่งวัคซีนไปรักษาเด็กๆที่เป็นคอตีบ
ตาสีฟ้าของฮัสกี้ไม่ได้มีทุกตัวนะคะ บางตัวตาสีน้ำตาล บางตัวตาสองสี และฮัสกี้ไม่ใช่หมาเฝ้าบ้านที่ดี เพราะมันรักทุกคนแม้กระทั่งขโมยค่ะ
ต่อไปคือหมาที่ทำให้โลกรู้จักความซื่อสัตย์ของสุนัขครับ
อากิตะค่ะ หลายคนรู้จักจากเรื่องฮาชิโกะ แต่ไม่รู้ประวัติที่แท้จริง
อากิตะมาจากภูมิภาคภูเขาทางเหนือของญี่ปุ่น พัฒนามาจากหมาล่าหมี ชื่อมัตตังงิ
ในอดีต อากิตะถูกสงวนไว้สำหรับซามูไรและขุนนางเท่านั้น
มีกฎหมายระบุว่าคนธรรมดาเลี้ยงอากิตะไม่ได้ มิเช่นนั้นจะถูกประหารชีวิต
ช่วงสงครามโลกครั้งที่สองอากิตะเกือบสูญพันธุ์เพราะถูกฆ่าเอาหนังทำเสื้อกันหนาวให้ทหาร
โชคดีที่โมริซาวาตาอิชิ และคนรักอากิตะ แอบเอาหมาไปซ่อนในหมู่บ้านบนภูเขา
หลังสงคราม เฮเลน เคลเลอร์ นักเขียนชาวอเมริกันตาบอดหูหนวก ได้รับอากิตะเป็นของขวัญ
นี่ทำให้อากิตะเป็นที่รู้จักในอเมริกา และพัฒนาเป็นอเมริกันอากิตะที่ตัวใหญ่กว่าครับ
ปัจจุบันมีอากิตะสองสายคือ อากิตะอินุ ญี่ปุ่นแท้ กับอเมริกันอากิตะค่ะ
มาถึงซูเปอร์สตาร์ตัวจิ๋วอย่างชิวาวาครับ
ชิวาวาเป็นหมาพันธุ์เล็กที่สุดในโลก แต่ประวัติมันยิ่งใหญ่มากครับ
ชื่อมาจากรัฐชิวาวาในเม็กซิโก แต่ต้นกำเนิดย้อนไปถึงอารยธรรมโทนเตก
ชาวโทนเตกเลี้ยงหมาชื่อเทชิชิ ซึ่งเป็นบรรพบุรุษของชิวาวาตั้งแต่ศตวรรษที่ 9 แล้วครับ
ต่อมาชาวแอซเท็กเชื่อว่าเทชิชิมีพลังวิเศษสามารถนำวิญญาณข้ามโลกหลังความตาย
พวกเขาจะฝังเทชิชิพร้อมเจ้าของที่ตาย เพื่อเป็นผู้นำทางในโลกหลังความตาย
ชิวาวาสมัยใหม่ถูกค้นพบอีกครั้งในปี 1850 ที่รัฐชิวาวา
นักค้าอเมริกันซื้อหมาตัวเล็กพวกนี้จากชาวบ้าน และตั้งชื่อตามรัฐที่พบ
ชิวาวามี2ประเภท คือขนสั้นกับขนยาว และมาในทุกสีที่หมามีได้เลย
แม้ตัวเล็กแต่ชิวาวามีอายุยืนที่สุดในบรรดาหมาทุกพันธุ์เฉลี่ย 14-18 ปีค่ะ
ชื่อเกรทเดนแปลว่าหมาเดนมาร์กผู้ยิ่งใหญ่ แต่ความจริงไม่เกี่ยวกับเดนมาร์กเลยครับ
ใช่ค่ะ เกรทเดนมาจากเยอรมันต้น และเยอรมันเรียกมันว่า Deutsch Dogge
บรรพบุรุษของเกรทเดนคือหมาล่าหมูป่าที่ขุนนางเยอรมันเลี้ยงไว้
พวกเขาผสมพันธุ์ English Mastiff กับ Irish Wolfhound เพื่อให้ได้หมาตัวใหญ่แข็งแรง
แล้วทำไมถึงมีชื่อว่าเกรทเดน นี่เป็นความผิดพลาดในการแปลครับ
ในศตวรรษที่ 18 นักธรรมชาติศาสตร์ฝรั่งเศสเดินทางไปเดนมาร์ก
เขาเห็นหมาตัวใหญ่ๆ คล้ายๆกัน และคิดว่าเป็นพันธุ์เดนมาร์ก จึงตั้งชื่อ Grand Danois
ชื่อนี้แปลเป็นอังกฤษกลายเป็น Great Dane และติดมาจนถึงทุกวันนี้
เกรทเดนสูงที่สุดในโลกชื่อซุส สูง 44 นิ้ว หรือ 111.8 เซนติเมตรที่ไหล่
แม้ตัวใหญ่แต่เกรทเดนขึ้นชื่อว่าเป็น gentle giant อ่อนโยนมากครับ
มาถึงหมาที่มีชื่อเมืองในสายพันธุ์บอสตันเทอเรียค่ะ
บอสตันเทอเรียเป็นหนึ่งใน 9 พันธุ์ที่ถูกพัฒนาในอเมริกาโดยเฉพาะครับ
เริ่มต้นในปี 1870 เมื่อโรเบิร์ตซีฮูเปอร์ซื้อหมาชื่อจัชจากอังกฤษค่ะ
จัชเป็นลูกผสมระหว่าง English Bulldog กับ White English Terrier ที่สูญพันธุ์ไปแล้วครับ
ฮูเปอร์สจัชกลายเป็นบรรพบุรุษของบอสตันเทอเรียทุกตัว
แต่เดิมเรียกว่า Boston Bull Terrier แต่ชาวบอสตันไม่ชอบ
จึงเปลี่ยนเป็นบอสตันเทอเรียและกลายเป็นสุนัขประจำรัฐแมสซาชูเซตส์ค่ะ
ลายขาวดำคล้ายสวมทักซิโดทำให้ได้ฉายา American Gentleman
บอสตันเทอเรียเป็นมาสคอตของมหาวิทยาลัยบอสตันด้วยค่ะ ชื่อ Red
English Bulldog หน้าบึ้งตัวนี้มีประวัติโหดกว่าที่คิดครับ
ชื่อบูลด็อกมาจากกีฬา bull baiting ที่ปล่อยหมากัดวัวจนตาย
กีฬาโหดนี้เป็นที่นิยมในอังกฤษตั้งแต่ศตวรรษที่ 13 ถึง 19
บูลด็อกถูกพัฒนามาเพื่อกีฬานี้โดยเฉพาะ ขากรรไกรแข็งแรง จมูกสั้นเพื่อหายใจขณะกัด
หน้าย่นย่นๆเพื่อให้เลือดที่ถูกหัวกระแทกไหลออกไม่เข้าตา
ปี 1835 อังกฤษห้ามกีฬาทารุณนี้ทำให้บูลด็อกเกือบสูญพันธุ์
คนรักบูลด็อกจึงผสมพันธุ์ใหม่ เน้นนิสัยอ่อนโยนไม่ดุร้าย
จากหมานักสู้กลายเป็นหมาขี้เกียจที่ชอบนอนมากที่สุดในโลก
บูลด็อกเป็นสัญลักษณ์ของอังกฤษและมาสคอตของนาวิกโยธินสหรัฐ
แต่บูลด็อกมีปัญหาสุขภาพมาก เพราะจมูกสั้นทำให้หายใจลำบากค่ะ
มาถึงหมาใจดีอันดับหนึ่งของโลก Golden Retriever ครับ
มีตำนานว่าโกลเด้นมาจากหมาเลี้ยงแกะรัสเซีย แต่นั่นไม่จริงค่ะ ความจริงคือลอร์ดทวิตเมาส์ในสกอตแลนด์เป็นผู้พัฒนาพันธุ์นี้ค่ะ
ปี 1865 เขาซื้อหมาชื่อนูสจากพ่อค้ารองเท้า
นูสเป็น Wavy Coated Retriever ตัวเดียวที่เป็นสีเหลืองในลูกขอกสีดำ
ลอร์ดทวิตเมาส์ผสมนูสกับเบล ซึ่งเป็นทวิตวอเตอร์สเปนิล
เขาใช้เวลา 20 ปีคัดเลือกพันธุ์ บันทึกละเอียดทุกรุ่น
เป้าหมายคือหมาเก็บนกที่ยิงตกที่ว่ายน้ำเก่งนิสัยดี ไม่ทำนกเสียหาย
โกลเด้นมีปากที่นุ่ม สามารถคาบไข่ดิบโดยไม่แตกค่ะ
ปัจจุบันโกลเด้นเป็นหมาบำบัด หมานำทางคนตาบอดและเพื่อนเล่นที่ดีที่สุดครับ
ร็อตไวเลอร์ดูดุ แต่จริงๆ มีประวัติยาวนานตั้งแต่สมัยโรมันค่ะ
ทหารโรมันเดินทัพข้ามเทือกเขาแอลป์พาหมาต้อนวัวมาเป็นเสบียงมีชีวิต
หมาพวกนี้คือบรรพบุรุษของร็อตไวเลอร์ ตั้งถิ่นฐานที่เมืองร็อตไวล์ในเยอรมัน
รอตไวเป็นเมืองค้าวัวที่สำคัญ และรอตไวเลอร์ทำงานต้อนวัวลากเกวียน
พ่อค้าวัวผูกถนุงเงินไว้ที่คอรอตไวเลอร์เวลาเมา เพราะไม่มีโจรกล้าขโมย
ช่วงต้นศตวรรษที่ 20 รอตไวเลอร์เกือบสูญพันธุ์เพราะมีรถไฟแทนการต้อนวัว
ปี 1910 เหลือรอตไวเลอร์ตัวเมียพันธุ์แท้เพียงหนึ่งตัวในเมืองรอตไว
โชคดีที่ตำรวจเยอรมันเห็นความสามารถจึงนำมาฝึกเป็นหมาตำรวจ
รอตไวเลอร์เป็นหมาที่มีแรงกัดแรงที่สุดอันดับ2รองจากแมสทีฟค่ะ
328 ปอนด์ต่อตารางนิ้ว แต่ถ้าเลี้ยงดีจะเป็นหมาที่อ่อนโยนมากครับ
ชิบะอินุกลายเป็นดาวดังบนอินเทอร์เน็ตจาก Doge Meme ครับ
แต่รู้ไหมคะว่าชิบะอินุเป็นหมาพันธุ์เก่าแก่ที่สุดของญี่ปุ่น
ชิบะอินุมีอายุมากกว่า 3,000 ปี ถูกเลี้ยงโดยชนเผ่าโจมอน
คำว่าชิบะมี 3 ความหมายที่เป็นไปได้ค่ะ
1. พุ่มไม้ เพราะล่าสัตว์ในพุ่มไม้ 2. สีแดงอมน้ำตาล เหมือนใบไม้แห้ง 3. ภาษาโบราณแปลว่าเล็ก ซึ่งน่าจะใช่ที่สุด ช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 ชิบะอินุเกือบสูญพันธุ์จากระเบิดและโรคระบาด
เหลือชิบะอินุพันธุ์แท้3สายเท่านั้น จากเขตภูเขาที่ห่างไกล
ปัจจุบันชิบะอินุทุกตัวสืบเชื้อสายมาจาก 3 สายนี้ครับ
ชิบะอินุมีนิสัยเหมือนแมวค่ะ ชอบทำความสะอาดตัวเองแล้วก็ค่อนข้างเอาแต่ใจ
แต่ก็ซื่อสัตย์กับเจ้าของมากและมีเสียงร้องพิเศษ เรียกว่าชิบะสครีม
ด็อกซานหรือหมาไส้กรอกมีประวัติที่คนส่วนใหญ่ไม่รู้ค่ะ
นกซาในภาษาเยอรมัน แปลว่าหมาแบดเจอร์ครับ
ใช่ค่ะ ถูกพัฒนามาเพื่อล่าแบดเจอร์ในรูโดยเฉพาะ
ขาสั้นเพื่อมุดรู หลังยาวเพื่อยืดหยุ่น หูใหญ่ปิดรูหูกันดิน
อกกว้างเพื่อให้ปอดใหญ่ เพราะในรูอากาศน้อย
มีดอกซาน 3 ขนาด คือ มาตรฐาน มินิเจอร์ และแคระ คานินเช่น แปลว่ากระต่าย เพราะตัวเล็กพอลงรูกระต่ายได้ครับ
ด็อกซานเคยเป็นสัญลักษณ์ของเยอรมันจนถูกต่อต้านช่วงสงครามโลกครั้งที่2
ในอเมริกาเปลี่ยนชื่อเป็น Liberty House หรือ Badger Dogs
ปัจจุบันด็อกซานเสี่ยงปัญหาหลังมากที่สุด 1 ใน 4 ตัวจะเป็นหมอนรองกระดูกทับเส้น
แจ็ค รัสเซลเกิดจากความหลงใหลของนักบวชชาวอังกฤษครับ
Reverend John Russell หรือแจ็คเป็นบาทหลวงที่บ้าล่าสุนัขจิ้งจอก
ปี 1819 ขณะเรียนที่ออกฟอร์ด เขาเจอหมาขาวจุดน้ำตาลชื่อทรัมป์
ทรัมป์กลายเป็นแม่พันธุ์ของแจ็ครัสเซลทุกตัวค่ะ
บาทหลวงแจ็คใช้เวลา 50 ปีพัฒนาหมาที่ล่าจิ้งจอกและอย่างสมบูรณ์แบบ
ต้องกล้าหาญพอลงรู ไล่จิ้งจอกแต่ไม่ดุจนฆ่าจิ้งจอก
เพราะกีฬาล่าจิ้งจอกต้องการให้จิ้งจอกวิ่งหนีไม่ใช่ตายในรู
แจ็ครัสเซลมีพลังงานมหาศาลต้องออกกำลังกาย 2 ชั่วโมงต่อวันค่ะ
ในหนัง The Mask นั้น ไมโลคือแจ็ครัสเซลครับ ชื่อจริงว่าแม็กซ์
แจ็ครัสเซลอายุยืนมากสูงสุดคือ 20 ปี เฉลี่ย 13-16 ปี
ปิดท้ายด้วยหมาอันดับหนึ่งของอเมริกามา 31 ปีซ้อนครับ
ลาบราดอร์รีทรีเวอร์ที่จริงไม่ได้มาจากลาบราดอร์เลยค่ะ
แต่มาจากนิวฟันแลนด์ในแคนาดา
ชาวประมงนิวฟันแลนด์เลี้ยงเซนต์จอห์นวอเตอร์ด็อก
หมาพวกนี้ช่วยดึงแห ว่ายน้ำเก็บปลาที่หลุด และลากเชือก
ต้นศตวรรษที่ 19 ขุนนางอังกฤษมาตกปลาที่นิวฟันแลนด์
พวกเขาประทับใจหมาน้ำพวกนี้จึงนำกลับไปอังกฤษ
Earl of Malmesbury เป็นคนตั้งชื่อว่าลาบราดอร์ตามกระแสน้ำลาบราดอร์ซึ่งเป็นกระแสน้ำเย็นที่ไหลผ่านนิวฟันแลนด์ค่ะ
ลาบราดอร์มีเท้าพายช่วยว่ายน้ำและขนกันน้ำสองชั้น
นิสัยรักเด็ก ฉลาด อ่อนโยนทำให้เป็นหมาครอบครัวอันดับหนึ่ง
มีลาบราดอร์สามสี คือดำ เหลือง และช็อกโกแลต
สีดำเป็นสีดั้งเดิมค่ะ สีเหลืองและช็อกโกแลตเกิดจากยีนด้อย
ว้าว 15 สายพันธุ์ 15 เรื่องราวที่คาดไม่ถึงจริง ๆ ครับ
ใช่ค่ะ ทุกสายพันธุ์มีประวัติศาสตร์ วัฒนธรรม และเรื่องราวที่น่าทึ่งค่ะ
จากหมาล่าแบดเจอร์กลายเป็นหมาไส้กรอกขาสั้น
จากหมาของซามูไรกลายเป็นสัญลักษณ์แห่งความภักดี
จากหมาวิ่งข้างรถม้ากลายเป็นหมาดับเพลิง
ทุกสายพันธุ์ถูกสร้างมาด้วยจุดประสงค์ แต่วันนี้กลายเป็นเพื่อนรักของเรา
ครั้งหน้าเวลาเจอหมาพันธุ์พวกนี้ อย่าลืมนึกถึงประวัติอันยาวนานของพวกมันนะครับ
และอย่าลืมกดไลค์ กดติดตามและแชร์ให้เพื่อนๆที่รักหมาด้วยนะคะ
แล้วพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ